สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เราพบกันอีกแล้วกับเช้าวันที่ สิบห้า พฤษภานะคะ สำหรับข่าวความเคลื่อนไหวของคนในวงการบันเทิงวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาชมเรื่องราวความเคลื่อนไหวของเบลล่ารานีนะคะ วงในแง้มเบลล่ากับวิวชวินนาทีเจอกันครั้งแรกพรหมลิขิตชัดๆยังเป็นที่จับตามองสำหรับเรื่องราวข่าวความรักของเบลล่ารานีกับนักธุรกิจหนุ่มรูปหล่อตระกูลดังวิวชวินเจียวนนท์ล่าสุดในรายการข่าวใส่ไข่มีการรายงานข่าวการเปิดอินสตาแกรมของหนุ่มวิว ซึ่งในระหว่างการรายงานข่าวอยู่นั้นมดดำคชาภาก็เปรยออกมาว่าเขาเจอกันบนเครื่องบินนะ ตอนเจอกันฝ่ายชายไม่รู้จักเบลล่าเพราะทำงานบริหารอยู่สาขาเมืองนอกที่ฮ่องกง จากนั้นก็เลยได้คุยกัน ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวนาทีแรกพบของทั้งคู่ก็ทำให้ชาวเน็ตถึงกับออกมาคอมเมนต์แซวกันใหญ่ว่า นี่คือบุพเพสันนิวาสหรือพรหมลิขิตในชีวิตจริงชัดๆ ค่ะก็เป็นการรายงานของรายการข่าวใส่ไข่นะคะ ที่นำเรื่องราวการพบกันครั้งแรกของนางเอกสาวเบลล่ารานีนะคะ กับนักธุรกิจหนุ่มตระกูลดังวิวชวินมาให้เราได้รับชมกัน ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นพรหมลิขิตในชีวิตจริงชัดๆ ค่ะสำหรับคนสองคนที่จะมาเจอกันและกลายเป็นความรักนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของพรหมลิขิตนะคะ แต่จะลิขิตชีวิตของเราไว้แบบไหนให้เราเป็นเพื่อนกันหรือคู่ชีวิตกันหรือเปล่านั้นเราคงต้องไปรอลุ้นกันต่อไปค่ะ